สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดอีก สัปดาห์หนึ่งเนาะค่ะ จะหยุดศุกร์ เฮ้ย เสาร์ อาทิตย์ จันทร์เนาะค่ะ จะเป็นหยุด3วันติด ก็จะพาเพื่อนๆไปเดินตลาด ดูถั่วแล้วก็มะละกอลูกงามงามวันนี้งวดนี้มะละกอลูกงามมากเลย บักหุ่งนี่ก็งามค่ะ ดูชะอม โอ้ย ซื้อมะละกอให้น้องณลินดีกว่ามะละกอลูกสวยงามมากเลยบ่เคยเจอลูกมะละกอสดๆขนาดนี้เลย กุ้งตัวนี้สุกเรียบร้อย กุ้งตัวนี้ยังไม่สุก หมูค่ะ baby rib ซี่โครงหมู คี จึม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 องุ่น องุ่นองุ่นเนี่ย หน้าตาไข่มุกของเรา เวลาสุกได้ที่ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ วันนี้แม่บ้านทำ green tea ไข่มุกนะคะ ทำชาเขียวไข่มุกค่ะ green tea ไข่มุกค่ะ ใส่2 ช้อนครึ่งค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ แม่บ้านชงทีชงได้3-4แก้วนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ แม่บ้านเอาแช่ไว้ในน้ำเชื่อมนะคะ ไข่มุกลงไปค่ะ มันหน่อยมันหลายหวานหลายหวานหน่อยเติมเอาตามใจคุณค่ะ แม่บ้านชอบประมาณนี้แม่บ้านก็เติมเอาประมาณ กาแฟเย็นไข่มุกค่ะ มาค่ะ ได้เวลาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่บ้านอเมริกาค่ะ วันนี้เข้าครัวทำง่ายๆ สไตล์แม่บ้าน เช่นเคยเนาะค่ะ วันนี้มีนี่ค่ะ ปลาแซลมอนทอดนะคะ ปลาแซลมอนทอด แล้วก็มีสลัดผักค่ะ สลัดผักรวมเนาะค่ะเนาะ ปลาแซลมอนทอดของเราเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ขอบของเรานะคะ ก็มีนี่ค่ะ ต้มข้าวโพดค่ะ ต้มข้าวโพด ง่ายๆค่ะ สไตล์แม่บ้านจริงๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปลาแซลมอนทอดของเราเนาะค่ะเนาะ ปิดเตาเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวก็รอข้าวโพดนี่สุกแป๊บเดียว ข้าวโพดนี่ต้มแค่15นาทีก็ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องต้มนานนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวโพดหวานค่ะ เรียบร้อยสำหรับเย็นนี้อาหารเย็นค่ะ ง่ายๆจริงๆเนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะสำหรับข้าวครัวทำกินกับแม่บ้านอเมริกาค่ะ ส่องแสงตะวันกำลังจะตกดิน ตะวันหน้าบ้านกำลังจะตกดินนะคะ ลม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 
ช่วง
หน้าหนาวตะวันตกดินแบบสวยงามเลยทีเดียวค่ะ เนี่ย บรรยากาศตะวันตกดิน หน้าหนาวนี่เป็นอะไรที่สวยกันคนละแบบนะคะ เวลาตะวันตกดินก็จะเห็นเป็นสีแดงกำลำประมาณนี้แหละค่ะ โอ้ย เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ เพื่อนๆ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ตะวันตกดินแล้วค่ะ